สวดน้ำสวดน้ำพร้อมๆกัน แผ่อานิสงส์เอา
Ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ.
อุปกัปปติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ
Gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Mayaṃ bhante etaṃ paṭīpayugaṃ temāsaṃ buddhassa pūjanatthāya ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อม ขอมอบถวายเทียน พร้อมกับของบริวารนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชาตลอดพรรษา ขออานิสงส์แห่งการถวายเทียน เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษาของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิตุชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
โอเคนะ ของน้องใช่ไหม ของโรงเรียนใช่ไหม ยกเลย ยกวางลง ยกวางลง
<laughs>
ปุรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ